ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Tech Engineering วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ไม่ธรรมดา สิ่งที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการเดินทางและการผจญภัยบนถนน นั่นคือ 2025 Mazda Motorhome หลายคนอาจจะสงสัยว่า Mazda กับรถบ้านเกี่ยวข้องกันยังไง เพราะที่ผ่านมาแบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องรถเก๋ง รถ SUV หรือรถสปอร์ตอย่าง RX-7 มากกว่า แต่ในปี 2025 นี้ Mazda ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดและมันอาจจะเป็นหนึ่งในความลับที่น่าตื่นเต้นที่สุดของวงการยานยนต์ปีนี้ เมื่อคุณมองจากภายนอกครั้งแรกคุณอาจไม่รู้เลยว่านี่คือรถบ้าน เพราะเส้นสายภายนอกนั้นดูโฉบเฉี่ยว มีกลิ่นอายความหรูหราหน้ารถยังคงเอกลักษณ์ของ Mazda ด้วยภาษาการออกแบบโคโดอันเป็นเอกลักษณ์สัดส่วนของตัวรถไม่เทอะทะแบบ RV ทั่วไปแต่มันถูกออกแบบมาให้มีความสง่างามและลื่นไหลเหมือนรถ crossover ขนาดใหญ่ รูปลักษณ์ที่ดูเงียบขรึมแต่เปี่ยมไปด้วยพลังบ่งบอกถึงแนวคิดใหม่ของ Mazda ที่อยากสร้างรถบ้านที่ไม่ใช่แค่ใช้งานได้ แต่ต้องมีศิลปะและอารมณ์ร่วมด้วย ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง Skyactiv G ขนาด 3.3 ลิตรแบบ 6 สูบเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกล ผสานระบบไฮบริดเพื่อความประหยัดและความนุ่มนวลในการขับเคลื่อน ซึ่งก็คือเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน CX-90 รุ่นล่าสุดแต่ในเวอร์ชันนี้มันถูกปรับเพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักและรูปแบบการใช้งานของรถบ้านโดยเฉพาะ ระบบขับเคลื่อนแบบ AWD ทำให้สามารถขับลุยเส้นทางธรรมชาติได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่สำหรับถนนราบเท่านั้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโรงแรมญี่ปุ่นสไตล์มินิมอล ผนังตกแต่งด้วยไม้ไผ่แสงไฟนวลอบอุ่นเฟอร์นิเจอร์จัดวางอย่างลงตัวมีทั้งเตียงนอนที่พับเก็บได้ห้องครัวขนาดเล็กระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถควบคุมแสง เสียงอุณหภูมิและระบบความบันเทิงผ่านหน้าจอเดียว ไฮไลท์คือระบบ Zen Mode ซึ่งจะปรับสภาพแวดล้อมภายในให้เหมาะกับการผ่อนคลาย เสมือนอยู่ในห้องทำสมาธิ และความลับที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คือ Mazda ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวรถคันนี้ต่อสาธารณะในตอนแรก มันเริ่มต้นจากโครงการเล็กๆ ของวิศวกรกลุ่มหนึ่งที่ต้องการท้าทายแนวคิดของ RV แบบเดิม แต่เมื่อเสียงตอบรับภายในบริษัทดีเกินคาด Mazda จึงตัดสินใจเผยโฉมมันให้โลกเห็น และผลลัพธ์ก็คือรถบ้านที่ทั้งสงบ สง่างามและล้ำยุคที่สุดคันหนึ่งของปีนี้ นี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือปรัชญาแห่งการเดินทางบนล้อ ติดตามต่อไปครับ เพราะนี่คือการผจญภัยครั้งใหม่ที่ Mazda กำลังจะพาเราไปสัมผัส